สวัสดีครับพบกับผมนะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม โคกหนองนาโมเดลนะครับในพื้นที่ 18 ไร่นะครับ และตอนนี้นะครับบรรยากาศก็คือน้ำเต็มนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศ จุดที่เป็นจุดเด่นของแปลงนี้เลยครับ ก็คือเกาะกลางน้ำนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศไทยกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0811495654 นะครับ หรือว่านะครับติดต่อทางเพจของเรานะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ เรามีแอดมิน คอยตอบคำถามทุกท่านอยู่นะครับ มาชมบรรยากาศความสวยงามของเกาะกลางน้ำแปลงนี้กันครับ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับสำหรับเกาะตรงนี้นะครับ น้ำก็เขียวใสลงตัวแล้วครับตอนนี้ นี่เราถ่ายภาพในช่วงหน้าแล้งเลยนะครับ ก็คือ วันที่ 1 พฤษภาเลยนะครับ ยังแล้งอยู่นะครับ น้ำได้มาจากการเจาะน้ำบาดาลนะครับ แปลงนี้นะครับ เติมน้ำจากบาดาลนะครับ น้ำเต็มระดับที่ต้องการครับ สวยงามลงตัวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปชมวิดีโอของเราด้วยนะครับ ขอบคุณ มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ